สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมสิมา ขยายพันธุ์ข้าวกข85นะครับ ข้าวกขข้าวเจ้ากข85นะครับ มันเป็นข้าวเจ้าที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ไร่หนึ่งเนี่ยได้ประมาณเกือบตันหนึ่งเลยนะครับ หรือว่าตันกว่าๆก็ยังได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการจัดการที่ดีนะครับ อันนี้ผมมีอยู่ ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มันเป็นข้าวที่มีความต้านทานต่อโรคสูงนะครับ ผมก็เลย เสี่ยวมาเพาะพันธุ์แล้วก็เฮ็ดพันธุ์ไว้ท่าเฮ็ดนาในปีหน้านะครับ โดย ผมสิบ่ดำนะครับ แล้วก็สิบ่หว่านนะครับ ผมสิเพาะแบบ เพาะลงถาดแล้วก็สิเฮ็ดนาโยนนะครับสิเฮ็ดนาแบบประณีตนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดแบบอินทรีย์พร้อมนะครับ ก็ตัวนี้ เบื้องต้นนะครับเราได้ข้าวมาแล้วเราก็ต้องมาแยกข้าวที่มัน เม็ดมันลีบก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาแช่น้ำใน ถังนี่ครับ แช่ไว้2คืนนะครับ หลังจาก2คืนแล้วนะครับ มื้อที่3เราก็สิเอามา ห่อในผ้านะครับห่อในผ้าที่จะซุบน้ำหมาดๆนะครับ แล้วก็เสียวไปใส่ไว้ในถัง อีกคือเก่านะครับ อีกจักจนกว่ามันสิ งอกรากนะครับงอกรากออกมานะครับแล้วผมจึงค่อยสิ ไปหยอดลงถาดเพาะเมล็ดนะครับ หลังจากที่ห่อผ้าแล้วก็ เก็บไว้ในถังคืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็สิมาเบิ่งกันนะครับว่ามันงอกไป เดี๋ยวผม เอามาตรงนี้ ถ้าเกิดมันงอกก็สิได้ไป ลง ถาดเพาะเลยนะครับ อุ้ย แจ๋ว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 อุ้ยกำลังดีเลยครับ นี่กำลังเหมาะเลยครับไอ้เพิ่มเติมนิดนึงครับไอ้ น้ำที่ผมใส่แซ่นะครับผมผสมน้ำส้มควันไม้ไปน้ำนะครับ ใส่น้ำส้มควันไม้ประมาณ2-3 ซีซีนี่แหละ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมสิเอาไปลงเพาะไปเลยนะครับลงถาดเพาะไปเลยนะครับเดี๋ยว ตามไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวอันดับแรกก็สิมาหาหม่องที่สิเฮาสิได้มาวางถาดเพาะนะครับผมสิเลือกเป็นไอ้ไร่นาที่กำลัง ไถหุดนะครับ ฝั่งข้างๆนี่ก็ไปเป็นว่านกานะครับพ่อเฒ่าเพิ่นว่านกาไว้เดี๋ยวผมสิเอาหม่องนี้แล้วกันนะครับพอสิเลี้ยงได้จักประมาณจัก20ถาดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ปูถาดเพาะกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลือกหม่องที่มันเป็นดินเหนียวแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่า รอบที่แล้วผมเคยเพาะข้าวกล้าข้าวญี่ปุ่นแบบนี้เรา ผมใส่ดินปลูกนะครับ มันเป็นดินทรายยามเฮาเอามาดำเนี่ย มันแตกครับ ต้นตรงที่เป็นหลุมมันแตกมันเฮ็ดให้ต้องปาเป้าลำบากครับ อันนี้ก็สิเอาเป็นดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวก็สิเอา ดินลงจักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาเข้าโฮยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ โฮยเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มยาวไปหมดเลยครับ พอดีครับ เข้าเคิ่งกิโลแล้วก็สำหรับถาดเพาะ 20 ถาดนี่พอดีคักเลยครับ กะว่าเผื่อเศษๆนะครับ บางหลุมก็ตกไป 5 ไป 6 ครับ <laughs> ก็ซ่างมันครับ ดีกว่าบ่เกิด อันนี้ผมหว่านแบบมั่วๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สิเอาดินกลบนะครับ สิเอาดินกลบข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ใช้เวลาโดนเติบครับ เป็นชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าไอ้ตรงกลบดินเนี่ย มันเม็ดข้าวมันสิไหลออกอยู่เรื่อยนะครับ จริงๆแล้วนี่ควรสิ เฮ็ดให้เห็นแบบ เป็นฮอยหลุมนะครับ เห็นเป็นฮอยวงกลมแบบเนี่ย ทางเทิงเนี่ยโอเคใช้ได้อยู่ครับ แต่ทางล่างน้ำมันขังครับ มันก็เลย สิเฮ็ดให้เวลาเราถอนต้นกล้าขึ้นมาเนี่ยมันสิติดกันนะครับ เดี๋ยวก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวค่อย แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ผ่านไปได้มื้อหนึ่งแล้วนะครับ มันก็เริ่ม แตกขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะยังขึ้นบ่ทุกหลุมปานใดนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันฝนบ่ตกผมก็สิมารดน้ำนะครับ จนก็มันสิยาวประมาณจักคืบหนึ่งนะครับ หรือถิ่มไว้อยู่อีกประมาณ 14-15 มื้อนะครับ ผมจึงค่อยสิ ถอนนะครับ สิถอนแล้วก็ค่อยสิเอาไป ดำแบบนาโยนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ เพาะ หรือว่าตกกล้าใส่ถาดนะครับ กะสิเฮ็ดแบบนี้แหละ ส่วนมากกะสิเฮ็ดแบบนี้กันครับ แต่ว่าวิธีการเอาดินใส่เนี่ย มันก็แล้วแต่ไผสิถนัดจั่งใดนะครับ บางคนเขาก็เอา เม็ดใส่ถาดเลย แล้วก็เอาดินใส่ทีหลัง บางคนก็เอาดินผสมน้ำใส่คุถังแล้วก็เทราดนะครับ บางคนก็เอาเป็นดินเหนียวแห้งนะครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็เอาน้ำราดนะครับ ก็แล้วแต่ไผสิประยุกต์ใช้กันจั่งใดนะครับ แต่ว่าวิธีเนี่ยมันเป็นการ เฮ็ดให้ การดำนาของเราเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกสบายกว่า บ่ต้องปวดหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้าก็สิมาเบิ่งการ เอาไปดำนาโยนนะครับ ว่าเขาว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ